สวัสดีครับ คิดถึงบ้านนา channel ครับผม วันนี้นะครับ พามาชม ท้องนา ตอนนี้เข้าซดออกจาก ต้นแล้วนะครับ บรรยากาศบ้านไร่บ้านนานะครับ ครับวันนี้ พามาชมบ้านสวนนะครับ รังสรรค์เมนู หมูกระทะบ้านนานะครับ ไปติดตามกันเลยนะครับ บรรยากาศ ยามเย็นนะครับ บ้านตรงบ้านนานะครับ ท่านใดที่ไปทำงานต่างจังหวัดก็ดีต่างประเทศก็ดีนะครับ นี่ครับบ้านเฮา อามาอยู่ นี่ครับบ้านเฮาบรรยากาศยามเย็นนะครับ เขาเริ่มออกรวงแล้ว น้ำดีครับปีนี้ นี่ครับ บ้านสวนนะครับสวนปาล์มนรินนิพา
นี่เขาเอาเขาเอากระทะไว้นี่
นี่ครับ ได้ทำหัวเพิ่มนะครับ
หนาวแล้วนะลูก
อากาศเริ่มเย็นนะครับ ตอนนี้อากาศเริ่มลดลงละจากห้อนนะครับเนาะ นี่ครับมาแคมปิ้ง บ้านสวนนะครับ โอ้ลืมบอกไปนี่ครับต้นตากบ มะตากบนะครับ นี่ครับปลูก
ตากบ ภาษาไทยว่า
ภาษาไทยห้องอย่างหัวครับ หาอูภาษาเมืองไหนดูสิ
ตากบ
นี่โอเค นี่ครับ อัปเดตบ้านสวนนะครับ ร่มรื่นเหมือนเช่นเคยนะครับมีบรรยากาศกลิ่นไอของล้านนานะครับ
ไม่ไม่ดีลูก
มีโคมไฟ คุณพ่อเป็นน้ำมันประดับนะครับ เดี๋ยวเราจัด นี่ครับมีการถมที่ถมทางเนาะเดี๋ยวจัดแคมปิ้งหน้าหนาว
ยังไงลูก
นะครับเป็นปีที่แล้วเนาะ นี่ครับเดี๋ยวเราจะจัด หมูกระทะตรงนี้นะครับ โอ้บรรยากาศสี่ห้าร้อยล้านวิวนะครับ นี่ครับดู หมูกระทะท่ามกลางสายหมอกนะครับท่ามกลางทุ่งนาเนาะ นี่ครับสวยงาม นี่ครับพี่น้องครับ บรรยากาศ สวยงามแต่หน้างามเลยกะ <laughs> อย่าได้สาบคนไฟกะ <laughs> นี่ครับ
ถ่ายไป ถ่ายไป
นะครับ คุณ ทำอะไรอยู่จ๊ะ <laughs> โอ้เป็นวิวที่สวยงามเลยครับเป็นถนนแล้วก็ มีต้นข้าวนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ได้เตรียมกระทะไว้ละเนาะ โอ้คนจนๆครับผม
เบื้องเบื้องหลังเบื้องหลังมันคือควันจุ้งจุ้ง
คนชุงๆนี่ครับเตรียมอุปกรณ์
กว่าเขาจะได้กิน
หมูกระทะบ้านนาครับแบบบ้านๆนะครับ
หิวลูกแม่ก็หิว
นี่ครับวันนี้ โอ้นี่สวยงามครับ ฝนกำลังตกเนาะ เบื้องหลังแต่แต่นี่ครับ <laughs> บรรยากาศนะครับ ไม่ได้มาจัดนานละ นะครับในบ้านสวนเนาะ
ไปพอพักไปพอพักอ่ะ
เป็นอันนี้บะแตง
เบิ้ลเฮือน
แต่ของผมนิ่มกัน นี่ครับพี่น้องครับเดี๋ยว
เดี๋ยวรอดูไฟแดงๆจิ้มซัวๆ
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า นี่ครับ โอ้มุมนี้งามมากเลย นี่ครับต้นมงต้นไม้นะครับ กับบรรยากาศ ดอยบ้านห้วยขี้เล็ก นะครับบ้านห้วยขี้เล็กห้วยห้างนะฮะ ไปทำมาดอยห้วยครับนี่ครับ โอ้โหสุดยอดครับบรรยากาศ วันนี้มาชมบรรยากาศนะครับบ้านเฮา
แตงไทย
ไหน
นี่แตงไทยค่ะ
ไหนแตงไทยหน่วยมันอยู่ไหน
อยู่ด้านหลังนู่น
มีหน่วยป่ะ
นี่ นี่
อืม
นั่นน่ะ เนี่ยไม่รู้
โอ้นี่แตงไทยรอบบ้านนะครับ แต่เจ้าก็ใส่ปุ๋ย ปาล์มเป็นละข้างนะครับเนาะ นี่ครับ แฮมเบอร์เกอร์ กี่วันเนาะคงจะได้เกี่ยวไก่เป็นทุ่งรวงทองนะครับอันนี้เป็นข้าวดอเนาะข้าวดอแดงเป็นห้องนะครับออกก่อน
โอ้น้ำจุได้เยอะมากนะ
นี่ครับ เริ่มมาเลงกันละหมูกระทะบ้านนาเนาะ
อายุ เอามาเลยค่ะ
อ่ะ โหเจ้าซูยูใส่อี
ไม่ได้เอารสดีมา
ไม่ได้เอาเครื่องปรุงมา
อ๋อ โอเคโอเค
อุ๊ย
อ่ะหนูน้อย
พอหรือยัง
อ่านี่ใส่เยอะลูก นั่นแหละครับ
ทั่วๆเลยไหม
ใส่อีกใส่อีก
อือหือ
พอเลยไหม
เอาละอ่า
โอเคพอละได้โอเคแล้ว
ชิ้นแรก
แม่หนูขอใส่ แม่
แม่ใส่ประเดิม
อือหือ
ประมาณนี้
ฟังจากเสียงนะครับ
ขอเสียงด้วย
โอ้ควันหลงควันฟูมาตั้งเพศมา ควัน
ได้ต่ำจะหนีมาด้วยแล้วเด้อ
อีดีกว่า
กระดัง
มาหันวิว ไอ้หมูกระทะกับบรรยากาศท้องนาของจริงครับแบบนี้เห็นวิว
โหมันลุกเร็วมากอะลูก
สุกแล้วค่ะ
ไหน สามชั้นสุกแล้วกะ
นี่
อือหือ นี่ครับหมูกระทะ กับบรรยากาศ
อืม
อ่ะผิดอ่ะ
วิวมันตรงมันนานะครับ ฟ้าหลังฝนครับจะเข้าหน้าหนาวปลายฝนต้นหนาวเนาะ หมูกระทะ จัด มีตติ้งเล็กๆภายในครอบครัวนะครับ โอ้เสียไปเพื่อนมาเนี่ยอ๋อตะกี้กิกกี้มาโดนไซ
โอ้ยมัน
ครับบ้านสวนเล็กๆของคิดถึงบ้านนา channel นะครับ
โอ้ยแม่ไปเทียม
บรรยากาศ ขมล้านนา เดี๋ยวถ้า มีโง่มันก็จะเทตัวนี้ เอาไว้นั่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับ เดี๋ยวข้างหน้าจะเอาหิน ขี้เป็ดทรายขี้เป็ดมาลงนี่มันให้มันติดลมนะครับให้มันเป็นขี้เปอะเนาะ ครับบรรยากาศ ใกล้ถึงเวลา meeting หน้าหนาวละ หมูกระทะเมืองเมือง ครับตอนนี้นะครับ ก็เป็นการกินหมูกระทะเนาะทำคลิปสั้นๆแก้ง่อมแก้เหงากันนะครับ สำหรับ เอฟ ซี นะครับ พอดีช่วงก่อนนี้ไปตกป่าอ่างนะครับ เปิดหัวคลิปมาหลายคลิปละ แต่ผลงานไม่ได้เรื่องกันเลยไม่ได้ทำลงแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนี่น่าจะไปต่างจังหวัดนะครับเนาะ ว่าไปที่ไหน อย่าลืมกดติดตามกันเลยนะครับ ว่าเราไปเที่ยวที่ไหนกันเนาะเป็นความลับดีกว่าเนาะเดี๋ยว เอฟ ซี ติดตามกันดีกว่าว่าเราจะไปแอ่วตังใดกัน
รสติดปากเลย
ดูสิปากเลยเนาะ อ่ะนี่ครับหมูกระทะ บ้านนาของแต้ครับนี่ครับจัด กลางบ้านสวนกลางทำบรรยากาศธรรมชาติ สำหรับ meeting เล็กๆนะครับ ปีนี้ก็ สงสัยจะหนาวนะครับเนาะ
แค่นี้ให้ยัง
สุดท้ายท้ายคลิปนะครับ ชมบรรยากาศ มุมเดิมๆแต่เป็นมุมที่สวยงามนะครับนี่ นี่ครับเป็นมุมที่สวยงาม บ้านนอกบ้านนาเขานะครับ นี่ครับ ครับบรรยากาศบ้านสวน ครับบ้านสวนคิดถึงบ้านนา channel นี่ครับกินกันหน้าบ้านนี่เลยครับบรรยากาศสวยงาม คลิปนี้ขอจบคลิปไปก่อนนะครับเอาบ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย โอเคสวัสดีครับ